นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สารินังโภชะนัง สอุทกังวรังพุทธัสสะ ปูเชมิ ปุญญัญเจปุริโสกะยิรากะยิราเถนังปุณปุนัง ตัมหิฉันทังกะยิราทะ สุโขปุญญสะอุจจโย ขอเจริญธรรมอำนวยพรท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลาย วันนี้วันพระธรรมสวนะขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนอ้ายปีชวด ตรงกับวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ควรที่ท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลายจะได้สดับตรับฟังธรรมเทศนา เพื่อเป็นกุศลความดี ความรู้ ความเข้าใจในลำดับต่อไป ตามพุทธคาถาบาลีมีมาในพระไตรปิฎก อาตมาภาพสาธกยกขึ้นแสดงเป็นนิเกบทในเบื้องต้นนั้น แปลความเป็นบทกวีออกมาว่า โดยอาตมาแต่งเอง หากจะกระทำบุญสุนทรกุศล หมั่นเพียรทนทำบ่อยๆค่อยสั่งสม ปลูกฉันทะพึงจิตชื่นชิดชม บุญนิยมย่อมนิราศปราศทุกภัย ซึ่งจะได้อธิบายขยายความให้ท่านสาธุชนชาวพุทธได้สดับตรับฟังดังต่อไปนี้ แต่กว่าจะได้มาแสดงธรรมประจำวันพระในวันนี้ ก็สายเลยทีเดียว เนื่องเพราะว่าไปเสียเวลากันกับเทคนิคอุปกรณ์ กล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark ทรี และกล้อง Sony เอ หกพันหก ซึ่งเป็นกล้องทางฝ่ายของ Sony ผลิตมาเพื่อการทำคลิปวิดีโอโดยเฉพาะ กล้องวิดีโอสองตัวนี้จะสามารถถ่ายทำคลิปวิดีโอได้จนกว่าแบตจะหมด ไม่มีการตัดในระหว่างเหมือนกันกับกล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark ทู หรือกล้อง Sony เอ เจ็ด อาร์ ตัวอื่นที่จะต้องตัดภายในเวลา สามสิบ นาที พอถึง ยี่สิบเก้า นาทีก็ตัดเสร็จแล้ว ขณะที่กำลังพูดแสดงธรรมไปได้ดี ก็ต้องหยุดชะงักเอาไว้ในระหว่างนั้น ไม่สามารถทำอะไรได้ รอไปอีกประมาณสัก สิบห้า นาที จึงจะเริ่มถ่ายทำคลิปวิดีโอต่อไปได้ เห็นความดีงามของกล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark ทรี ตัวที่เพิ่งออกมาใหม่นี้ และกล้อง Sony เอ เจ็ด เอ หกพันหก ก่อนที่จะไปอินเดียในคราวก่อนก็ได้ใช้ปัจจัยส่วนหนึ่งของคุณแม่ยุวดี ธีรานันตชัยจำนวน สามหมื่น บาท ไปช่วยในการนำกล้อง Sony เอ เจ็ด หกพันหก นี้มา และไม่สร้างความผิดหวังที่อยู่ภายในอินเดียสามารถที่จะแสดงธรรม โดยที่คลิปวิดีโอไม่ตัดในระหว่างเลย ทีนี้ก็มาสู่กล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark ทรี ตัวใหม่ Sony เอ เจ็ด เอส Mark ทู ตัวเก่านั้นก็เสียไปแล้ว ดับทั้ง Viewfinder และหน้าจอ เอาเข้าสู่ศูนย์ซ่อมอยู่ในขณะนี้ และเทคโนโลยีของ Sony ก็ได้รับการพัฒนามาตามลำดับ โดยเฉพาะเรื่องของ Face Detection การจับใบหน้า การจับที่ดวงตา เรียกว่าได้จิกได้จี้ จิกกัดกันตลอดเอาเลย ไม่มีการหลุดโฟกัส ส่วนกล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark ทู ที่ล่วงไปประมาณ ห้า ปีแล้ว เรื่องของโฟกัสก็ถือว่าแย่มาก จับโฟกัสได้ไม่ค่อยดีเลย มักจะหลุดโฟกัสได้ง่ายๆ เมื่อมีอุปกรณ์เผยแผ่พระศาสนาใหม่มา ก็ต้องเสียเวลากับการเซตค่ากล้อง การหามุมกล้อง การจัดสถานที่ที่จะให้เข้ากันกับ อุปกรณ์การเผยแผ่พระศาสนาตัวใหม่คือ Sony เจ็ด เอส Mark ทรี แล้วก็ Sony เอ หกพันหก โดยเฉพาะ Sony เอ หกพันหก ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ เอ พี เอส ซี นั้น หามุมกล้องกันได้ยากลำบากมาก เพราะว่าพอไปสวมเข้ากันกับเลนส์ Full Frame แล้ว ก็ทำให้ระยะนั้นมันเปลี่ยนไป พื้นที่ก็มีจำกัด ก็ทำให้ต้องหาระยะที่เหมาะสมให้แก่กล้อง Sony เจ็ด เอ หกพันหก นั้น จึงทำให้เสียเวลาไปมากเลยทีเดียว แทนที่จะเสียเวลากันกับธรรมะในการที่จะไปตระเตรียมข้อมูลทางธรรมะเอามาพูดเอามาแสดง ให้ได้อย่างแม่นยำ กลายเป็นว่ากลับไปเสียเวลากับวัตถุไปเสียแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ถือว่า เป็นส่วนร่วมสำคัญในการเผยแผ่พระศาสนาอยู่แล้ว แม้ว่า ความสำคัญจะอยู่ที่ เนื้อหาสาระของธรรมะ แต่ว่าอุปกรณ์การเผยแผ่พระศาสนานั้น ก็เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องนี้โดยเฉพาะอยู่เหมือนกัน ใน วันนี้ก่อนที่จะแสดงธรรมก็เห็นอาตมาภาพได้บูชาข้าวพระพุทธก่อน ถือว่า ภิกษาที่พระภิกษุแสวงหามาได้ด้วยลำแข้งของตนเอง ก่อนที่จะกระทำภารกิจขบฉันก็ควรที่จะได้ บูชาข้าพระพุทธถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นข้อถกเถียงกันว่าพระพุทธเจ้านั้นเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว เหตุไฉนจึงทำการบูชาข้าพระพุทธไปถวายให้แก่พระองค์ ซึ่งพระองค์นั้นกลายเป็นนิพพานธาตุสงบระงับดับเย็นไปแล้ว ไม่สามารถที่จะมาเสวยกระทำภารกิจ ข้าวอาหารที่เราถวายไป ในความเป็นจริงพระพุทธเจ้าก็ไม่สามารถที่จะมาเสวยพระกยาหารที่เราถวายไป แม้ด้วยความเคารพนี้ เพราะว่าพระองค์ก็กลายเป็นนิพพานธาตุไปแล้วนั่นเอง แต่ว่าการที่เราได้บูชาข้าพระพุทธนี้ก็เป็นการแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เรียกว่าเป็นการแสดงออกในทางดีงามนั่นเอง แสดงให้เห็นถึงการที่เรามีความกตัญญูรู้คุณต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเฉพาะพระภิกษุที่ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในพระศาสนาของพระองค์นี้ ก็ควรที่จะระลึกถึงพระองค์ด้วยการบูชาข้าพระพุทธนั่นเอง คำว่าบูชาก็ชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ใช่เป็นการให้ทาน บูชาก็คือบูชา เช่น บูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมัง บูชาบุคคลผู้ควรแก่การบูชา นี้ถือว่าเป็นดมงคล ไม่ได้เกี่ยวกับการที่เราจะต้องเอาข้าวของอามิสอะไรไปให้แก่ผู้นั้น เพื่อที่จะให้ได้ใช้สอยหรือให้ได้ขบให้ได้ฉัน ผู้ผู้นั้นก็กระทำภารกิจไม่ได้อยู่แล้ว คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ถ้าว่าเราก็เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณโดยการบูชา และการบูชานั้นที่บอกว่าเป็นอุดมมงคล หรือเป็นมงคลอย่างเลิศ นั่นก็หมายความว่าถ้าเราทำการบูชาแล้วเราก็จะได้บุญได้กุศลได้เป็นมงคลนั่นเอง บุญกุศลมงคลก็เกิดขึ้นแก่ผู้ที่ทำการบูชาสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการน้อมถวายภิกษาอาหารที่พระภิกษุแสวงหาได้มาด้วยลำแข้งของตนเอง นี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความดีงาม ไม่ควรที่จะโต้แย้งกันให้มากไปกว่านี้ วันนี้ที่อาตมาภาพออกรับบิณฑบาตในขณะที่ฝนก็ตกปรอยๆลงมาไม่ถึงกับทำให้เปียก แต่ก็จำเป็นจะต้องกั้นร่มออกไปรับอาหารบิณฑบาต แล้วก็มีความเฉลียวใจอยู่ว่าในวันพระธรรมสวนะ สิบห้า ค่ำนี้ จะมีญาติโยมมาใส่บาตรอย่างแน่นอน โดยเฉพาะสายที่เดินไปทางด้านบางลำพูไม่เข้าไปทางด้านตลาดบางลำพูที่อาตมาถือว่าเป็นคอมเมอร์เชียล พระเณรเข้าไปกันมาก และบางครั้งก็ถึงกับจะกระเหม็นกัน อาตมาก็เคยเจอมาแล้ว อ้อมไปทางด้านสี่แยกบางลำพู มาทางด้านถนนพระอาทิตย์ พอมาถึงพระถนนพระอาทิตย์แล้วก็เข้ามาสู่ด้านหลังของวัดชนะสงคราม ก็จะมีญาติโยมที่ใส่ประจำอยู่เพียงแค่สองเจ้า นอกจากนั้นก็จะเป็นขาจร บางวันก็ไม่มีขาจรที่จะมาใส่บาตรให้เลย ก็ได้แต่เพียงสองเจ้าเท่านั้น แต่ในวันพระธรรมสวนะคือสิบห้าค่ำนี้อาตมาภาพก็เฉลียวใจว่าจะมีญาติโยมผู้มีศรัทธาในการใส่บาตรเป็นขาจรมาใส่บาตรให้เป็นแน่ จึงเดินออกไปรับบิณฑบาต ก็เป็นบุญอยู่เหมือนกัน ตรงที่ว่าเห็นพระมหาวชิรธิตเมโทอดีตก็เป็นลูกศิษย์ที่เรียนบาลีกับอาตมาภาพนั่นเอง ได้กลายเป็นท่านเจ้าคุณ ชื่อพระศรีวชิรมุนี ท่านก็ได้เป็นเจ้าคุณมานานแล้วล่ะ แล้วก็เดินสวนกับอาตมาที่กำลังเดินไปข้างหน้าทางบางลำพู แต่พอเดินผ่านท่านไปไม่ไกลเลย ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งสูงอายุสักหน่อยประมาณสักหกสิบกว่าปี ยกถาดอาหารขึ้นมาประนมมือพร้อมกับตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อที่จะใส่บาตรให้แก่พระ อาตมาเห็นเช่นนั้นแล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไปแล้วก็ยืนอยู่ต่อหน้าผู้ชายผู้สูงอายุคนนั้น ผู้ชายสูงอายุคนนั้นก็ใส่บาตรให้ทันที พอใส่บาตรเสร็จปุ๊บอาตมาก็สังเกตเห็นว่า ขนมที่ใส่บาตรให้มานั้นเป็นขนมปังชื่อดังของบางลำพู จึงทัก ชายผู้สูงอายุคนนั้นไปว่า นี่คือขนมปังชื่อดังของบางลำพูใช่ไหมโยม ใช่ครับ เป็นบุญนะเนี่ยอาตมาบิณฑบาตในวันพระธรรมสวนะ สิบห้าค่ำของวันนี้ ได้ขนมปังชื่อดังของบางลำพูเลย โยมคนนั้นก็ถามมาว่าท่านอยู่ที่ไหนครับ ตอบไปว่าอยู่ที่วัดชนะสงคราม อาตมาก็เดินจากไป สำหรับขนมปังบางลำพูนี้ ขอหยิบให้ดูสักหน่อย มีชื่อมานานแล้ว คนจะไปซื้อขนมปังบางลำพูนี้จะต้องต่อคิวกันยาวทีเดียวนะ แล้วคนขายก็ไม่ง้อลูกค้าเสียด้วยนะบางทีก็พูดจาไม่ค่อยไพเราะสักเท่าไหร่หรอก แต่ว่าคนก็ต่อคิวกันไปซื้อยาวเลย บางคนก็ซื้อตุนมาในการที่จะเอามาขายต่อก็มีอยู่เหมือนกัน นี่แหละก็เป็นบุญของอาตมาภาพที่ได้รับขนมปังบางลำพูที่มีชื่อ อาตมาก็เคยฉันมาแล้วมีรสลูกเกดบ้าง มีหมูหยองบ้างแต่ว่าเนื้อของขนมปังเนี่ย ทางร้านเขาทำได้ดีมากเลยเหนียวนุ่ม ได้รสเป็นอย่างดี ทีนี้อาตมาก็เดินออกจากที่นั้นไป แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ทางด้าน ร้านวิทยาที่ขายอุปกรณ์ เครื่องเขียน ร้านร้านหนึ่งที่เปิดขายอาหารตั้งแต่เช้า อาตมาก็เดินผ่านไปทุกครั้ง ร้านนี้ก็ไม่เคยใส่บาตรให้เลยนะ แต่เดินมาครั้งนี้ก็ไม่ได้มีความหวังอยู่แล้วว่าโยมจะใส่บาตรนะ ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยกมือประนมไหว้อาตมา อาตมาก็เดินผ่านไป พอเกิดในการที่โยมคนหนึ่งยกมือไหว้อาตมาเช่นนี้แล้ว คณะอาตมาก็ย้อนรึกไปถึงเรื่องราวที่มีอยู่ในอดีต ซึ่งควรในการที่จะนำมาเล่าให้ท่านสาธุชนได้รับฟัง ในวันพระธรรมสวนะนี้ นั่นก็คือเรื่องประวัติความเป็นมาของพระ นาคเสน ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังประมาณพุทธศาสนาล่วงมาห้าร้อยปีแล้ว ที่ไป ถวายวิสัชนาตอบปัญหาให้แก่พญามิลิน พญามิลินผู้มีปัญญามาก ปรากฏว่าพระภิกษุในสมัยนั้นไม่มีใครสามารถที่จะถวายวิสัชนาให้แก่พระยามิลินได้เป็นที่พึงพอพระทัยเลย ก็จะมีเฉพาะพระนาคเสนเถระนี้เท่านั้น แต่ว่า ความเป็นมาของพระนาคเสนเถระนี้ก็ไม่ธรรมดา เดิมนั้นท่านไปเกิดในตระกูลของพราหมณ์ที่ชื่อว่าโสนุตตระ ใกล้เชิงภูเขาหิมาลัย พระเถระรูปหนึ่งนามว่าโรหณเถระ ซึ่งเป็นอรหันตขีณาสพ ได้เล็งเห็นแล้วว่า ในตระกูลของพราหมณ์โสนุตระนี้จะมีกุลบุตรมาเกิด มีนามว่านาคเสน ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระศาสนาต่อไป แต่ ตระกูลของโสนุตระพราหมณ์นี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ได้เคารพศรัทธาเริ่มจากพระพุทธศาสนาเลย พระเถระเมื่อเห็นเหตุการณ์ว่ามี กุลบุตร นามว่านาคเสน จะมาเกิดอยู่ในตระกูลนี้ แล้วก็มาเกิดแล้ว กำลังเจริญวัยเริ่มเรียนศิลปวิทยา สำเร็จได้อย่างรวดเร็วเพราะว่านาคเสนกุมารนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีปัญญาเฉียบแหลม พระเถระจึงหาอุบายวิธีในการที่จะไปบิณฑบาต เพื่อที่จะให้โสนุตรพราหมณ์พร้อมกับนางพรหมณีได้ความเลื่อมใสต่อท่าน แล้วก็จะได้ชักนำนาคเสนกุมารนั้นเข้ามาบวชในพุทธศาสนา พระโรหณเถระได้ไปบิณฑบาต ผ่านไปทางหน้าบ้านของโสนุตรพราหมณ์นั้น เป็นเวลายาวนานอยู่ถึงเจ็ดปีกับอีกสิบเดือน ขณะที่บิณฑบาตผ่านไปบ้านหลังนั้น ไม่เคยได้รับการไหว้ ทำสามีจิกรรมอันดีงามอย่างใดอย่างหนึ่งเลย ได้ยินแต่คำพูดที่ไม่ไพเราะถึงขนาดเรียกว่าไร้ตะเพิดเลย เพราะว่าไม่เลื่อมใสต่อพระพุทธศาสนาเป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็คงจะเหมือนพระที่ไปบิณฑบาตอยู่ทางภาคใต้ ในท้องถิ่นของชาวมุสลิม ที่นับถือศาสนาอิสลาม ทราบว่าก็ได้ยินเสียงด่าทอบริพาทมาจากชาวมุสลิม ที่พระเนี่ยไปเที่ยว รับข้าวปลาอาหารบิณฑบาตอยู่ในละแวกนั้น อยู่มาวันหนึ่ง พระเถระ โรหณะนี้ ก็เดินบิณฑบาตไปทางด้านบ้านของ โสนุตรพราหมณ์นั้นอยู่เหมือนเดิม นางพราหมณีได้เห็นพระเถระเดินมาตามปกติ ก็เลยถามไปด้วยถ้อยคำอันไพเราะว่า พระคุณเจ้าได้อาหารบิณฑบาตหรือเปล่า แล้วก็พูดออกมาว่า อติชทะพันเต คำพูดนี้มีอยู่ในธรรมปทัตถกถาโดยเฉพาะเลย เรียกว่าอติชตะพันเต แปลว่านิมนต์โปรดสักข้างหน้าเถิดเจ้าข้า พอดีในวันนั้น โสนุตรพราหมณ์ก็ไปทำธุระนอกบ้าน แล้วก็เดินเข้ามาบ้าน พบเจอกันกับพระเถระ ด้วยความกังวลว่านางพรหมณีที่อยู่ในบ้านจะใส่อาบิณฑบาตให้แก่พระเถระหรือเปล่าจึงถามไปว่า ท่านได้อะไรหรือเปล่าวันนี้ พระเถระก็ตอบว่าดูก่อนพราหมณ์เราได้แล้ว พราหมณ์ก็รู้สึกไม่พอใจทันทีเลยว่า นางพรหมณีเนี่ยไปใส่ข้าวอาหาร บิณฑบาตให้แก่พระเถระได้อย่างไร รีบตรงปรี่เข้าไป ที่บ้านของตนเอง แล้วก็ถามนางพรหมณีผู้ภรรยาว่าเธอได้ใส่ข้าวน้ำอาหารให้แก่ พระสมณรุ่นหรือเปล่า นางพรหมณีก็ตอบว่าไม่ได้ใส่อะไรเลย พราหมณ์ก็คิดว่า พระสมณะเชื้อสายศากยบุตรนี้น่าจะกล่าวเท็จแล้ว พรุ่งนี้เราจะไปจับเท็จกันกับพระเชื้อสายสมณะ ศากยบุตรรูปนี้นะ รุ่งเช้าของวันใหม่พราหมณ์ก็ไป รอคอยดูว่าพระเถระจะมา เมื่อพระเถระ โรหณะมาถึงที่นั้นแล้ว ก็เอ่ยถามไปว่า สมณะ เมื่อวานนี้ท่านบอกว่าท่านได้แล้ว แต่นางพรหมณีภรรยาของข้าพเจ้าไม่ได้ใส่บาตรให้แก่ท่านเลย นี่แสดงว่าท่านพูดเท็จนะเนี่ย พูดไม่ตรงความจริง ท่านเป็นสมณะเชื้อสายศากยบุตรกล่าวมุสาได้อย่างไร พระเถระได้ตอบไปว่าดูก่อนพราหมณ์ ตั้งแต่ที่เราบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านของท่านมาเป็นเวลายาวนาน ตลอดเจ็ดปีกว่าๆร่วมสิบเดือนนี้ เราไม่ได้อะไร จาก ตระกูลของท่านเลย นอกจาก คำด่าทอบริพาท ไม่เคยได้การกราบการไหว้ทำสามีจิกรรมที่ดีงามอย่างอื่นแต่อย่างไรเลย แต่เมื่อวานนี้เราได้แล้ว เราได้ยินคำที่ไพเราะ ของนางพระมณีผู้ภริยาของท่าน กล่าวกับเราว่า นิมนต์โปรดสัตว์ข้างหน้าเถิดพระคุณเจ้า สนุตตรพราหมณ์ได้ฟังอย่างนั้นแล้วก็ รู้สึกว่าโอ้ สมณะเชื้อสายศากยบุตร แม้ได้ คำที่ไพเราะ คำพูดคำจาจากนางพรหมณีผู้เป็นภรรยาของเรา ก็ยังรึกได้และยกย่องถึงขนาดนี้เชียวหรือ พราหมณ์จากเดิมที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็เปลี่ยนกลายเป็นสัมมาทิฏฐิหันมาศรัทธาเลื่อมใสในพระเถระ และนิมนต์ให้ท่านมาที่หน้าบ้านของตนใส่บาตรให้เป็นประจำ แล้วก็นิมนต์เข้าไปกระทำภารกิจภายในบ้านของตนเลยทีเดียวให้พระเถระนั้นเป็นกรุปกะผู้เข้าถึงตระกูลของตนเอง มีเรื่องราวต่อจากนี้ไปนะ ว่าเพราะเหตุไร นาคเสนกุมาร จึงเข้ามาบวชภายในพุทธศาสนานี้อาตมาคงจะเล่าในสัปดาห์ละกันเตรียมตัวให้ดีกว่านี้ สักหน่อยเพราะว่าวันนี้โอ้โห เตรียมข้อมูลธรรมะนี่อ่านเอาลวกๆเลยแล้วก็มาด้นสดเอาอยู่ตอนเนี้ย ก็จะพลอยผิดพลาดไปได้นะ แต่เรื่องราวนี้ที่อาตมาได้กล่าวเกริ่นแสดงให้ฟังก็เพื่อที่จะบอกว่า พระภิกษุสามเณรเรา บางรูปที่ไม่ออกรับบิณฑบาตไปถามดูก็บอกว่า ไปบิณเหมือนกันครับอาจารย์ แต่ว่าบิณแล้วก็ไม่ได้ พอไม่ได้แล้วผมก็เลยไม่ไปบิณนะ ก็ให้มาดูตัวอย่างของพระโรหณเถระซึ่งเป็นพระอรหันต์นี้ ที่เล็งเห็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นแก่พระพุทธศาสนาโดยการได้นาคเสนกุมารเข้าบวชเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา และได้ถวายวิสัชนาต่อปัญหาให้แก่พญามิลิน จนไปที่เลื่องลือระเบือไกล กระทั่งถึงปัจจุบันนี้เนี่ย พระโรณเถระนั้นท่านก็บิณฑบาตไม่ได้อะไรอยู่ตลอดเจ็ดปีกับอีกสิบเดือนเลยทีเดียว ทีนี้เราเนี่ยก็ต้องรู้จักว่าการบิณฑบาตเนี่ยเป็นกิจอย่างหนึ่ง ที่พระจะต้องรู้จักทำกิจนี้ และวันนี้ ขอพูดกับพระภิกษุสามเณรว่าที่ผมเริ่มบิณฑบาตมาได้หลายวันต่อเนื่องมานี้ ร้านขายอาหารร้านนั้นที่ไม่เคยใส่อะไรให้แก่ผมเลย วันนี้ผมก็ได้แล้ว คือได้รับการยกมือไหว้จากโยมคนหนึ่ง ที่เห็นผมเดินผ่านร้านอาหารของเขานั้น นี่ก็ถือว่าผมได้แล้วนะ บางทีก็ต้องนึกไปถึงหลวงพ่อชาที่ท่านไปพาพระภิกษุบิณฑบาตอยู่ในประเทศอังกฤษ ชาวอังกฤษก็ตรึงพึงเพลิดกับการที่เห็นคนนุ่งเหลืองเหลือมมาเดินเรียงแถวกันถือบาตร เพื่อรับอาหารบิณฑบาตได้อย่างไรนะ หลวงพ่อชาก็บอกว่า ไม่ได้บินเอาอาหารแต่บินเอาคนนะ คือบิณฑบาตเพื่อที่จะให้คนชาวอังกฤษเห็นแล้วก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสในจริยาวัตรของพระภิกษุที่เรียงรายกันไป รับอาหารบิณฑบาตด้วยความสำรวมระวัง นี้ก็ถือว่าเป็นการทำกิจแล้วก็จะได้อะไรบางประการที่ไม่ใช่ข้าวปลาอาหารก็จริง แต่ก็ได้ความศรัทธาเลื่อมใสที่ทั้งกับทำให้ใครบางคนที่ไม่เคยไหว้พระก็ยกมือไหว้พระ และเมื่อได้อาหารบิณฑบาตมาอย่างนี้แล้ววันนี้อาตมาภาพก็ไม่ได้นำไปถวายแก่พระอาจารย์มหาบุญล้อม เนื่องเพราะว่า มีขนมปังชื่อดัง นั้นด้วยนะแต่ก็จริงก็ไม่ใช่หรอกวันนี้ก็จะมีโยมมาถวายเพลตามปกติอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะนำอาหารนั้นมาเข้าฉากในการแสดงธรรมแล้วก็เป็นการแสดงธรรมเพื่อเจริญศรัทธาให้แก่ญาติโยม ที่ใส่บาตรอยู่เป็นประจำนั้น ที่ใส่บาตรอยู่ประจำทางด้านนี้ก็มีอยู่สองเจ้าแล้วก็มีขาจรที่ผ่านเข้ามา ก็ไม่เป็นไร น่าจะดีอยู่เหมือนกันที่มีขาจรมาใส่บาตร ถ้าพูดถึงขาจรมาใส่บาตรเนี่ย ก็จะเป็นอาหารดีเลยนะ เพราะว่าวันพระธรรมสวนะวันใดวันหนึ่งโยมที่ต้องการจะใส่บาตรเขาก็ตระเตรียมข้าวปลาอาหารอย่างประณีตอย่างดีเพื่อที่จะใส่บาตรให้แก่พระ แล้วก็ไม่เจาะจงว่าเป็นพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เห็นพระภิกษุรูปใดก็ใส่ได้ทันที เมื่อได้อาหารบิณฑบาตมาอย่างนี้แล้วสิ่งที่ควรทำก็คือ ได้บูชาข้าพระพุทธก่อนเพื่อเป็นการระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อพระองค์ แล้วก็เป็นความปลาบปลื้มใจเป็นมงคลให้เกิดขึ้นแก่เราผู้ทำการบูชาสักการะ ในเรื่องของบูชาข้าพระพุทธนี้ก็มีรายละเอียด ควรที่จะแสดงท่านสาธุชนทั้งหลายได้รับฟังอยู่เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ก็ล่วงเวลามาเรียกว่าพอสมควรเลยละ เสียเวลาไปเยอะทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามก็ขออนุโมทนาต่อท่านสาธุชนชาวพุทธ ทุกผู้ทุกนาม ที่ไม่เฉพาะแต่เพียงที่ใส่บาตร หรือถวายภัตตาหารเพลเท่านั้นอื่นๆด้วยที่มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ได้ทำบุญทำทานทอดกฐินผ้าป่าหรือใส่บาตรให้แก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งอยู่ที่แห่งใดแห่งหนึ่งอยู่เป็นประจำนั้น ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ได้ทำบุญทำกุศลได้สั่งสมบุญกุศลเอาไว้เพื่อเป็นเสบียงกลางเดินทางไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า และบุญกุศลนั้นก็จะนำความสุขมาให้แก่ญาติโยมสาธุชนชาวพุทธ ที่มีศรัทธาในการทำบุญให้ทานใส่บาตรอยู่เป็นประจำ สอดคล้องกันกับพุทธคาถามาภาพสาธกยกขึ้นแสดงไว้เป็นนิเขปในเบื้องต้นนั้นว่า ปุญญัญเจปุริโสกยิรากยิราเถนังปุณปุนังตัมหิฉันทังกยิราถะ สุโขปุญญสอุจโย อาตมาภาพได้ประพันธ์ออกมาเป็นบทกวีแปลความว่า หากจะกระทำบุญสุนทรกุศล หมั่นเพียรทนทำบ่อยๆค่อยสั่งสม ปลูกฉันทะพึงจิตชื่นชิดชม บุญนิยมย่อมนิราศปราศทุกภัย สุโขปุญญสาอุจโย เพราะการสั่งสมบุญเป็นเหตุนำความสุขมาให้นั่นเอง ตามที่ได้แสดงธรรมประจำวันพระธรรมสุวรรณะ วันนี้ตรงกับขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนอ้ายปีชวด และตรงกับวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็พอสมควรแก่เวลาขอสมยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความเจริญงอกงามในพระสัทธรรมสามพระปริยัติธรรมพระปฏิบัติธรรมและพระปริวัติธรรมจะบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนชาวพุทธผู้มีศรัทธาในพุทธศาสนาทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร